คลิปนี้จะมาแนะนำ Happy Cocoa ค่ะ Happy Cocoa นะคะ เป็นโกโก้ที่ช่วยในการคุมหิวอิ่มนานและที่สำคัญนะคะ ยังช่วยในการบำรุงสมองคลายเครียดด้วยค่ะ เพราะ Happy Cocoa มีสารสกัดจาก L-theanine ซึ่งสกัดมาจากชาเขียว ช่วยให้เรามีสมาธิคลายเครียดลดความกังวล และยังมีสารสกัดจากใบแปะก๊วยที่ทำให้เราความจำดีขึ้นด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีส่วนผสมของโสม ช่วยให้ระบบการไหลเวียนเลือดดีขึ้น ดื่ม Happy Cocoa แล้วก็ยังขับถ่ายดีด้วยนะคะ เพราะใน Happy Cocoa มีสารสกัดของส้มแขกด้วยค่ะ และใน Happy Cocoa ไม่ได้ใส่ Coffee-mate นะคะ ไม่มีไขมันทรานส์ใช้ถั่วขาวแทนค่ะ เป็นคาร์โบไฮเดรตที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำทำให้เราคุมหิวอิ่มนาน และยังให้พลังงานโดย MCT oil เป็นกรดไขมันอิ่มตัวสายกลาง ซึ่งจะไม่สะสมอยู่ในร่างกายนะคะ ร่างกายจะสามารถที่จะนำไปใช้เป็นพลังงานได้ทันที ดื่ม Happy Cocoa แล้วยังนอนหลับสบายด้วยค่ะ เพราะมีส่วนผสมของ GABA ช่วยให้เราผ่อนคลายนอนหลับสบายขึ้น และ Happy Cocoa นี้นะคะ ยังคัด Happy Cocoa มาจากโกโก้ 5 สายพันธุ์พรีเมียมจากทั่วโลกเลยค่ะ ดื่ม Happy Cocoa ช่วยให้เราคุมหิวอิ่มนานคลายเครียดลดความกังวลนอนหลับสบาย และขับถ่ายดี คุ้มมากๆเลยนะคะ 1 กล่องบรรจุ 10 ซองค่ะ สนใจทักมาได้เลยนะคะ